ของเล่นป๊าป๊าซื้อให้ เอาไหม เอาไหมเอ้าเอ้าฉันตกใจมากนะ อ่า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 โอเคเอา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 อ่ะ โอเค จะตินเล่นไหมลูก อย่าใช้ขาเยอะลูกอย่าใช้ขาเยอะ จริงๆหมอห้ามว่าไม่ให้ออกจากกรง แต่ว่าจะตินจะตินร้อง เอาเอาไหมเอาไหม เขาไม่เอา อ่าให้พี่จัดเอา เอาเร็วเร็ว เอาก็ให้เนี่ยเอาให้เนี่ยเอาไหมเอาไหม อยากเล่นเหรออยากเล่นเหรอลูกอย่าเสียงดัง พี่จัดเจ็บขาอยู่นะลูกเนาะ เอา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  แม่จะเก็บให้ไหมเนี่ย เก็บบอโอเคโอเค เออไปเที่ยวอย่าอย่าร้องอย่าร้อง เก็บให้แล้วอย่าร้องอย่าเอาแต่ใจอ่ะถือเออ น่ะโยนอีกแล้ว ให้แม่เก็บให้ไหม ไม่เอา โอเคอ่ะโอเคอ่ะอ่ะ อ่ะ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  อึ๊บ เออเอาเอานัดลงอีกแล้วให้แม่เก็บให้ไหม ไม่เก็บแล้ว ไทเกอร์เล่นโยนทิ้งโยนทิ้งตลอด แม่ไม่เก็บให้แล้ว ไม่เก็บ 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 โอเคโอเคอ่ะ อ่ะ อืมอืมโอเค อ่ะ อ่ะ ให้เก็บให้ไหม ไม่เก็บแล้ว